ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ตีนไก่นะครับตัดเล็บออกแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีนะครับ ต้มเลย ใส่มะขามเปียกนะครับไปหนึ่งฝักนะครับเพื่อให้น้ำซุปของเราเปรี้ยวหวาน เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะครับหนึ่งชั่วโมง ตีนไก่ของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะครับปรุงรสกัน พริกผัดน้ำมันนะครับ พริกขี้หนูตบ มะนาว น้ำปลา รสชาติของต้มของเราก็ต้องเป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์นะครับจี๊ดจ๊าดแน่นอน รสชาติจี๊ดจ๊าดเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับปิดไฟ โรยด้วย ต้นหอมซอยผักชีฝรั่งซอย ต้มซุปเปอร์ ตีนไก่ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ ซดน้ำโล่งคอ การตักใส่ชามก็จะไม่เอาสมุนไพรมาด้วยนะครับ เอามาแต่ไก่กับน้ำ ต้มซุปเปอร์ ตีนไก่ ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ ปามี่คนเดิมนะครับ ซดน้ำโล่งคอนะครับ ซดน้ำก่อนซดน้ำก่อนซดน้ำ เป็นไงครับเป็นไงครับ เยี่ยม